โอเคครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand ดอท คอม นะครับ อยู่ในส่วนของ php oop Basic Training นะครับสำหรับวิดีโอในชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการ Override นะครับ หรือว่าเป็น overriding นะครับ มาดูกันว่ามันมีคุณสมบัติยังไงนะครับ Override ก็ตามชื่ออยู่แล้วนะครับ ก็คือการเขียนทับนั่นเองนะครับ เขียนทับยังไงฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมสร้างโฟลเดอร์นะครับ ขึ้นมานะฮะ ซี เอช ศูนย์ เจ็ด ครับ โอเคนะครับ ผมจะเอาตัว simple class กับ test class นะฮะมาเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ วางลงไปนะครับ จะเอามาจาก ซี เอช หก นะครับ โอเคนะฮะใน simple class ผมก็จะมีตัว construct destruct นะครับ มี set hello มี get hello นะฮะ โอเคนะครับ อ่า นี่ก็ทีนี้ในส่วนของ test class นะครับ ตัวนี้เราได้ทำการเขียนเพิ่มนะครับ เขียนเพิ่มนะครับ มีฟังก์ชันเพิ่มคือ get name set name นะครับมี property name โผล่ขึ้นมาใช่ไหมฮะ ที่เป็นตัวใหม่นะครับ ทีนี้ในส่วนของคุณสมบัติในการ override นะครับ ก็คือยังไงฮะ หมายความว่านะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ พ่อแม่นะครับ สมมุติว่าพ่อแม่ปั่นจักรยานได้ โอเคนะครับ โอเค ลูกก็ปั่นได้เหมือนกันใช่ไหมครับ อ่า เหมือนกับอันนี้คือพ่อแม่เนี่ย สมมติว่า set hello นี่คือการปั่นจักรยาน พ่อแม่ปั่นจักรยานได้ ลูกมันก็ปั่นได้ เพราะว่ามันสืบทอดมาจากพ่อแม่ใช่ไหมฮะ อ่า อันนี้ในในในทาง Object นะครับ ก็ปั่นได้ แต่ลูกจะปั่นแบบพิเศษมากกว่าพ่อแม่ก็คือ อ่า เอาขา เอาขาไปเป็นไปจับเป็นแฮนด์แล้วเอามือปั่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือแบบพิเศษพิสดารกว่าพ่อแม่นะครับ ก็คือ เอ่อ หรืออาจจะนั่งเบาะหลังแล้วปั่น อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือมันจะมีอะไรที่พิเศษกว่าพ่อแม่ในในกิจกรรมเดียวกันนะครับ ใน action เดียวกันนะฮะ ใน method เดียวกันเนี่ย ลูกมันจะมีอะไรที่เหนือกว่าพ่อแม่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ override นะฮะ ก็คือเขียนทับในใน method นั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเขียนทับในส่วนของ set hello นะครับ ส่วน get hello เดี๋ยวผมจะจะไม่เขียนทับนะครับ หรือ เพื่อเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวอาจจะเขียนเพิ่มนิดนึงก็ได้นะครับ โอเค ผมจะเขียนทับ set hello กับ get hello แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ <coughs> อันนี้คือเขียนเพิ่มใช่ไหมฮะ ทีนี้เขียนทับหรือ override นะฮะ override อยู่ตรงนี้ฮะ override นะครับ Override method นะครับ อ่า ก็คือ public function set hello โอเคนะครับ พอพอเราเลือก set hello ปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้น parent set hello ก็คือมันจะส่งค่าผ่าน นะครับ คือถ้าเราเรียกใช้งาน set hello ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราส่ง ค่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะส่งผ่าน ฟังก์ชันนี้ไปสู่แม่พ่อแม่ทันที โอเคนะครับ แต่ในที่นี้เราไม่ต้องการนะฮะ ไม่ต้องการ parent hello เนี่ย เพราะว่า คือมันส่งไปประมวลผลที่คลาสของพ่อแม่ โอเคนะครับ แต่เราไม่ต้องการนะครับ เราจะ override ตรงนี้นะครับ คือให้มันมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าพ่อแม่นะครับ พอเราได้ค่ามาแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ เซตค่าให้กับ hello ใช่ไหมครับ this เซตค่าให้กับ property hello ที่อยู่ในส่วนของการสืบทอดเข้ามานะครับ อยู่อยู่ใน simple ตัวนี้นะครับ ก็คือ set set ให้กับตัวนี้ นะครับ set hello มีค่าเท่ากับ นะครับ สวัสดีครับคุณ คุณ value ที่รับมา ค่าที่รับมา โอเคนะครับ อันนี้ เซตค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ <coughs> ในฟังก์ชัน get hello นะครับ ผมก็จะ override เพิ่มเติมนะครับ public function get hello เหมือนกันครับ มันก็จะไป เบื้องต้นก็จะไปเรียกเอา get hello ของพ่อพ่อแม่มา ใน simple class มา ซึ่ง simple class ก็แค่ return ตัว hello ออกมาเฉยๆนะครับ แต่เราจะ override นะ override ใหม่นะครับ ผมก็จะ ทำการนะครับ return อะไรครับ this hello แล้วก็ตามด้วยข้อความอีกเล็กน้อยว่า สบายดี ไหมครับ โอเคนะฮะ สบายดีไหมครับ นะครับ โอเคนะฮะ การ override คืออะไรครับ คือ ชื่อ method เป็นชื่อเดียวกันกับ class พ่อแม่นะครับ class พ่อแม่นะครับ โอเคนะครับ ชื่อ method เป็นชื่อเดียวกัน ซึ่งข้างใน method เราจะทำการเขียนเพิ่มเติมที่แตกต่างจากพ่อแม่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสีเขียวนะฮะ เป็น Override method from simple เห็นไหมฮะ Override method โอเคครับ อันนี้เป็นตัว ไอ ดี อี ที่ช่วยช่วยให้เราเขียนโค้ดได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เป็น NetBeans นะฮะโอเคนะครับ อันนี้คือการ Override นะครับ ทีนี้มาดูว่าเราใช้งานยังไงนะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ เราได้ new new test มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เรียก hello ออกมาก่อน ซึ่ง hello ตัวนี้จะมีค่าเหมือนตัวแม่นะครับ hello world โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ set hello ใช่ไหมฮะ set hello ในที่นี้นะครับ เราได้ override ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นชื่อผมนะครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อผมเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะสวัสดีครับคุณมานพกองอุ่น เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ get hello มันก็จะขึ้นสวัสดีครับ คุณมานพกองอุ่น สบายดีไหมครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วส่วนของ name กับของ set name นี่อันนี้อันเดิมที่เราเขียนขึ้นมานะครับ โอเคครับ เราไม่ได้เปลี่ยน โอเค จุดสังเกตก็คือตรงนี้ครับ set hello กับ get hello โอเคนะครับ ที่เรา override เสร็จแล้วนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ อ่า ใน ซี เอช ศูนย์ เจ็ด นะครับ อ่า test class ปึ๊บ โอเค เห็นแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันเป็นเรื่องของ encoding นะครับ คือถ้าภาษาไทยแล้วมันจะมีปัญหา เราก็จะมาที่นักพัฒนาเว็บนะครับ เครื่อง character encoding นะครับ เลือกเลือกเป็น Unicode นะครับ โอเค เห็นไหมครับ <coughs> ในส่วนของ constructor นะครับ มันก็ยังยังไปเรียกเอาของของพ่อแม่อยู่นะฮะ before นะครับ constructor ของพ่อแม่นะฮะ before เห็นไหมครับ ก็จะไปเรียกเอา constructor ของพ่อแม่ เสร็จแล้วนะครับก็ hello นะครับ hello ตัวตัวเดิมนะครับของพ่อแม่อยู่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นคำว่า hello world ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ set hello นะครับ นะฮะ set hello เป็นชื่อมานพกองอุ่น ตัวนี้ hello เปลี่ยนเป็นสวัสดีสวัสดีครับคุณมานพกองอุ่นแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ get hello ก็สวัสดีครับคุณมานพกองอุ่นนะครับ สบายดีไหมครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับคุณมานพกองอุ่น สบายดีไหมครับอ่าหลังจากนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเดิมนะครับ ก็คือโชว์ตัวนี้นะครับ แสดง property นี้นะครับ แล้วก็ทำการ set name แล้วก็ get name เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คืออคุณสมบัติในเรื่องของการ override method โอเคนะครับ override method ซึ่งเราสามารถ override ได้ทุกอย่างนะครับ ได้ทั้ง constructor ด้วยนะครับนะฮะ override ได้ทุกอย่างนะครับ ก็ลองทดสอบดูนะครับ ลองทดสอบดู แล้วก็เป็นเบื้องต้นให้เราได้คุ้นเคยนะครับ ในเรื่องของการ override method นะครับ โอเคครับ ในคุณสมบัตินี้ก็มีมีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับ programmerthailand นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้ามันเป็นอะไรที่ดีก็อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้เข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิดีโอชุดถัดไปนะครับ ในเรื่องของ overloading อ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าอันนี้ override มันเป็นแบบนี้ แล้วไอ้ตัว overload มันคืออะไรแล้วมันจะดียังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ